สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะไปประกวดธิดาละมุดจัมโบ้กันนะครับเออออกเดินทางตั้งแต่ตีสามแล้วนะครับเออก็สะบัดผมนิดนึงเออไปกับน้องหยกนะครับสองคนเออหวานหวานหวานแบบละมุดเลยเออ หลังจากนั้นก็ถึงจังหวัดแพร่นะครับ แพะขี้แพะเอียวแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกินข้าวที่อุตรดิตถ์เออเขาพึงนะเดินทางไปต่อนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกโอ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 ไปกันต่อเลย หลังจากนั้นนะครับก็มาแวะที่ ปั๊มน้ำมันนิดนึงเซเว่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่าหลังจากนั้นก็ไปกันต่อครับอยู่ที่สุโขทัยแวะเล่นกับน้องมานิดนึงนะครับวันนี้นอนที่บ้านกงไก่ลาดนะครับเออน้องมาน่ารักมากหลังจากนั้นก็ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนิดนึงอ่าให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับอ่าหลังจากนั้นก็นอนกินข้าวอ่าหลังจากนั้นก็เดินทางนะครับไปแต่งหน้ากันที่ร้านแม่เนตรสุโขสุโขทัยเลิศมากจึ้งเวอร์อ่าแวะมาให้ดูวิวนิดนึงหลังจากนั้นนะครับก็ไปโกนหนวดอะไรเรียบร้อยเออแชะแชะแชะสู้สู้นิดนึงหลังจากนั้นก็มาร์กหน้านะครับอ่านิดนึงหวานหวานกลอยใจ หลังจากนั้นนะครับพี่อาร์ก็ได้แต่งหน้าให้โอ้ดูแลดีมากนะครับ กันคิ้วเล็มขนจมูกให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ แต่งหน้าอะไรให้เรียบร้อยลงหน้าใดๆอ่าหลังจากนี้ก็ไม่เน่ก็ทำผมให้นะครับหวานมากสู้สู้สู้ใจเออเรามันมาไกลจากเชียงรายสู้มากอ่าไม่เน่ก็ทำผมนะหรือผมสองรอบอ่าเสร็จแล้วอ่า ตีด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 อ่าหวานกลอยใจนะคะ หลังจากนั้นก็มาถ่ายกันเล่นๆอ่าโยกกระพริบตาหวานๆเออ bye bye ก่อนหนึ่งหวานไหมคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็เออเรียบร้อยใส่ชงใส่ชุดเรียบร้อยนะคะเออหลังจากนั้นก็มาที่เวทีละอ่าเดินหวานหวานเรามันลูกท่านทูตจะมาใส่ชุดสีเข้มไม่ได้นะคะอ่าอันนี้ลงใน เฟซบุ๊ก แล้วนะถ้าทุกคนเป็นเพื่อนก็จะได้ดูกันอ่า แนะนำตัวไปกลอยใจใดๆเออ